สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา Unbox แล้วก็ทำ mini review เจ้ากระติกน้ำ Day off Tumbler จาก Kinto ที่เป็นสีใหม่ของปีนี้กันนะคะ ซึ่งก็คือสี Pistachio Green ค่ะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆ ที่จริงไมค์เคยทำ Review แล้วก็ Comparison ระหว่างกระติกน้ำ Day off Tumbler ของ Kinto กับกระติกน้ำของยี่ห้อ No Plastic Shop ไปแล้วนะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะไมค์ใช้เป็น Tumbler สีขาวของ Kinto นะคะ ตอนนี้ใช้งานมาได้ สาม เดือนแล้ว เดี๋ยวจะเพิ่มเติม Review ให้ฟังกันค่ะ และแน่นอนว่างานของ Kinto ไม่ว่าจะเป็นสีไหนนะคะ ก็ยังสวยเนียบเหมือนเดิมค่ะ สัมผัสด้านนอกคือมีความเนื้อ matte ให้ความรู้สึกดีมากๆ แล้วก็เนี่ยตรงสกรีนเรียบร้อยเหมือนเดิม กริบก้นก็เรียบร้อยค่ะ ใครที่ชอบงานเนี้ยบ เห็นแล้วมีความสุขอะ ยังแนะนำเหมือนเดิมว่าให้จัด Kinto นะคะ จ่ายแพงกว่าหน่อยแต่ว่า เออ มันฟินในความสวยอะ เนียบมาก กระติกของ Kinto นะคะ ทางแบรนด์ได้เคลมไว้ว่าสามารถเก็บอุณหภูมิได้ไม่เกิน หก ชั่วโมงค่ะ แต่ที่ไม่ได้ใช้ไปเองจริงๆอะ แอบบอกว่าถ้ากินตอนกลางคืนไม่หมดใส่น้ำแข็งทิ้งไว้ บางทีตอนเช้ามันยังมีน้ำแข็งอยู่เลยอะ เวอร์มาก และขอเสริมจาก Review อันเก่านะคะ Kinto เนี่ย ฝา ยางซีลเนี่ย สามารถป้องกันการรั่วซึมของน้ำได้ดีกว่าของ No Plastic Shop ค่ะ งานทุกส่วนก็คือละเอียดเนียบเหมือนเดิมจริงๆค่ะ แต่ส่วนข้างในนะคะที่ไมค์เคยบอกว่าสเตนเลสด้านในอ่ะไม่มีรอยต่อเลย อันเนี้ย ทางแบรนด์แอบกระซิบมาว่า บางอันมันก็มีรอยต่อบ้างค่ะ คือเรายังจะเห็นเป็นเส้นนะคะ แต่ว่าถ้าลองเอานิ้วไปสัมผัสดูเนี่ย ไม่มีความสะดุดเลยค่ะ ก็คือเรียบกริบ แล้วก็ทางแบรนด์เคลมไว้ว่าจะไม่มีการรั่วซึมจากภายในออกมาได้แน่นอนค่ะ ซึ่งอันนี้ confirm ว่าจริงใช้มาเอง สาม เดือนแล้วไม่รั่วจริงๆจ้ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู Review Comparison ระหว่าง Kinto กับ No Plastic Shop เดี๋ยวไมค์ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description box นะคะ กดเข้าไปดูได้เลยจ้า แล้วขอ feedback หน่อยค่ะ ว่าชอบ Unbox Asmr แบบนี้ไหม หรือพูดดังๆเหมือนเดิมดีแล้ว อย่ากระซิบเลย บอกหน่อยนะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ